อันนี้จะปลูก ปลูกผักบุ้งจีนนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตาอะไรเนี่ยกำไลทองมังกรคู่ เหรอ อันนี้เป็นมีชื่อพันธุ์ด้วยนะพันธุ์นี้คือพันธุ์ทองพูนครับ ถุงละเท่าไหร่เนี่ย20 บาทนะถ้าจะไม่ผิดเราแกะดูครับว่าข้างในเม็ดมันเป็นยังไง มันเป็นอ๋อ เม็ดมันเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย อันนี้ผมกะว่าจะหว่านแบบ ว่าเป็นแบบ เต็มแปลงไปอย่างนี้เลยครับจะไม่ขุดหลุมอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคหาวิธีแกะก่อน แป๊บนึงนะครับ แกะไม่ได้เราใช้วิธี ชักกล้องระวังเท้านะ ได้แหละ เนี่ยครับ เนี่ยเม็ดมันจะประมาณเนี้ย เนี่ยเม็ดจะเป็นอย่างเงี้ยครับ โอเค เราจะลองเอาหว่านเลยแล้วก็ให้มันเอาเป็นแถวๆนะครับ เป็นแถวๆอย่างนี้ ดึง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  อย่างนี้แล้วกันโอเคหนึ่ง สองตรงนี้ไม่ค่อยได้ โอเค เหม็นไก่ตาย นี่ เดี๋ยวก็ กบดินนิดนึง แล้วก็รดน้ำครับ อุ้ยอุ้ย เสียดายเสียดาย โอ้ไม่ทั่วแปลงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะเอา แยกผักกาดหอมที่มันงอกเยอะมาปลูก ผมปลูกแค่แนวนี้แล้วกัน โอเค นะครับ เราก็หาดินกบๆมันหน่อย
อ่ะไม่หมายไว้เหรออยู่ตรงไหน
รู้ครับนี่ไงครับเป็นแนวไว้ตรงนี้เฉยๆ เดี๋ยวดูมาฟังนี้ ซึ่งมันแรงมากอ่ะ นี่คือถ้าไม่รดน้ำไว้ก่อน นี่คือรดทุกวันนะครับ 3-4 วันก่อนหน้านี้ให้ดินมันแบบ มันร่วนมันมีความชุ่มชื้นครับ แต่จริงๆแปลงนี้ถ้าสังเกตดูเนี่ยครับ มันมีแกลบ เพราะว่าก่อนหน้านี้ป้ามาทำเป็นแบบแปลงผักสวนครัวเราปลูกมะเขือยาวกับพวก ผักขี้หูดนะครับ ใช่ไหมที่เป็นนั่นแหละก็ผักกาดครับช่วงหน้าหนาวอ่ะนั่นแหละเราก็เลยแบบเฮ้ย ได้แกลบฟรีแถมมาด้วยครับ นี่
เรียบร้อย
ยังตรงนี้ ดูจากสายตามันก็ไม่มีโผล่แล้วนะ เนี่ยโอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะใช้ฝักบัวรดน้ำถ้าใช้สายยางรดน้ำอาจจะแรงไป แต่ถ้าจะใช้สายยางจริงๆก็เอาน้ำเบาที่สุดแล้วก็แบบถ้ามันเป็นสายครับ แล้วเรามาลุ้นกันครับว่า มันจะงอกไหมต้นไหนจะงอกก่อนกันนะครับโอเคครับ